สวัสดีครับ พบกับ Newsmania อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้เช่นเคยครับ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องความขัดแย้งระหว่างไทยกับกัมพูชาหรือเขมรซึ่งมันมีเยอะแยะมากมายจนทำให้เกิดความขุ่นข้องหมองใจกัน แล้วก็แน่นอนนะครับว่าเรื่องของแรงงานกัมพูชา หรือแรงงานเขมรหรือคนต่างด้าวในเขมรที่อยู่ในไทยเนี่ยเวลาเจอกับคนไทยมันก็มีเขม่นกันอะไรประมาณนี้อย่างแถวแถวระยองหรืออะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหจะมีข่าวเป็นระยะเลยนะครับว่าคนเขมรที่อยู่ในไทยเนี่ยชอบทำร้ายคนไทยสืบเนื่องมาจากความขัดแย้งอะไรพวกนี้นะครับมันทำให้เกิดความก็เรียกว่ามองหน้ากันไม่ติดมีการเขม่นกันอะไรต่างๆ มันก็ไม่ค่อยปลอดภัยสำหรับคนไทยพูดง่ายๆนะครับว่าจริงๆแล้วคนไทยเนี่ยจะเป็นฝ่ายตั้งรับโดยส่วนใหญ่เราก็ไม่อยากไปยุ่งกับคนเขมรหรอกแต่ว่าคนเขมรเนี่ยคือที่อยู่ในไทยก็จะมามีประมาณหาเรื่องกับไทย พอหาเรื่องไทยปุ๊บก็หนี <laughs> หนีออกไปก็คือหนีข้ามไปชายแดนตัวเองหนีข้ามไปฝั่งตัวเอง พอเรื่องมันเงียบหรืออะไรก็กลับเข้ามาแล้วก็มาทำร้ายคนไทยใหม่มันก็จะวนลูปอย่างนี้นะครับโอ้โหแย่มากๆ คือส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะไม่อยากยุ่งอยู่แล้วล่ะคนพวกนี้ก็จะคอยระวังตัวอะไรต่างๆ แต่ว่าก็จะมีคนพวกนี้ปากก็บอกว่าไม่ชอบเมืองไทยไม่ชอบประเทศไทยก็ยังทะลักเข้ามาหางานในประเทศไทยอะไรต่างๆ คลิปนี้คือผมเคยพูดถึงเรื่องแรงงานต่างๆ อะไรพวกแรงงานต่างด้าวที่อยู่ในประเทศไทยเยอะแยะนะครับ คลิปนี้ก็จะมาพูดอีกครั้งหนึ่งกับซอยรามอินทรา 117 หรือที่เขาเรียกกันว่าซอยกีบหมู ซึ่งก็มีคนกัมพูชาคนกัมพูชา แล้วก็คนต่างด้าวอะไรต่างๆ เยอะแยะ พวกนี้เหลี่ยมเยอะนะครับ ประมาณว่า ช่วงเช้าก็จะมารอพวกนายจ้างมารอรับจริงๆ คนไทยก็เหลือเกินนะครับ ไม่น่าอย่างเงี้ยคืออาจจะมองว่า ถ้าเกิดว่าใช้แรงงานคนไทยมันอาจจะเป็นพวกแรงงานที่ฝีมือเฉพาะทางแรงงานเชี่ยวชาญอะไรประมาณนี้ ถ้าใช้คนไทยก็อาจจะแพง ถ้าใช้แรงงานต่างด้าวก็อาจจะถูกลงนิดนึง ก็คืออาจจะเหลือสัก 400-500 แต่ถ้าเป็นคนไทยอาจจะ700-800หรือ 1,000 ก็เอาง่ายนะครับ มาหาตามซอยกีบหมูอะไรต่างๆ พวกนี้ก็มารอแต่ว่าแน่นอนนอกจาก 400-500 ถ้าเป็นแรงงานทั่วไปก็อาจจะถูกลง 200-300 ซึ่งแน่นอนว่า พวกแรงงานเขมรหรือกัมพูชาเขาก็อยากได้แหละเอาง่ายๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าวันไหนไม่มีนายจ้างเอา <laughs> เกิดเขาเอาคนอื่นแล้วตัวเองไม่มีก็ต้องรอต่อไป เรื่องซอยกีบหมูนี่ถือว่าขึ้นชื่อเลยทีเดียว เพราะว่า ก็จะมีทางผู้ใช้ YouTube มีเข้ามาบอกผมประจำนะครับว่าพวกนี้เนี่ยมานั่งรออย่างเงี้ยทุกๆเช้าเลยมานั่งรอนายจ้างก็ขับรถรอแล้วก็มารับว่าจะเอาคนไหนดีคนนู้นคนนี้นะครับแล้วแถวนั้นอ่ะคือในกรุงเทพเนี่ยจะมีเป็นพื้นที่เป็นบางพื้นที่เป็นซอยนั้นซอยนี้ที่ ชาวต่างด้าวพม่าบ้างเวียดนามลาวหรือว่ากัมพูชาอาจจะหนักไปที่กัมพูชาโดยส่วนใหญ่นะครับที่ ต้องบอกว่าเขาจองพื้นที่นั้นเลยจองโซนนั้นอาจจะจองซอยหรือจองอะไรอยู่กันเป็นกลุ่ม ซึ่งแน่นอนว่าอยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยก็อันตรายอย่างซอยกีบหมูเนี่ยโอ้โหถือว่าอันตรายเลยมันคนเยอะนะครับแล้วก็ทำเสียงตึงตังเอะก็คือเอะอะเอะอะมาเทิงตอนกลางคืนก็สังสรรค์กัน มันก็ไม่ค่อยเหมาะแหละ ช่วงเช้าก็จะประมาณนี้ครับนายจ้างก็จะมาดูว่าเอ๊ะจะเอาใครดีใคร ได้ตามที่ต้องการก็มาเอาส่วนใครที่ไม่ได้งานก็กลับไปนอนบ้านกลับไปแล้วก็รอเช้าวันต่อไปว่าจะมีใครหรือเปล่าหรือว่าจะได้งานหรือไม่ เอาจริงแล้วเนี่ยทางฝ่ายกรุงเทพมหานครเจ้าหน้าที่หรืออะไรต้องจัดการนะครับหรือตม.อะไรต่างๆเนี่ยก็ต้องจัดการแล้วถ้าเกิดว่าเราพบเห็นเราก็แจ้งเลยว่าซอยนั้นซอยนี้ไม่รู้ว่าให้อยู่ได้ไงนะครับคือถ้าเกิดว่าเข้ามาถูกกฎหมายโอเคคุณมีบัตรมีอะไรก็อยู่ได้แต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามาผิดเนี่ยก็ต้องจัดการส่งกลับผลักดันกันไปแล้วปกติเนี่ยพวกเนี้ยถ้าจะมีบัตรแรงงานต่างด้าวอะไรคุณจะมาอยู่อย่างอิสระอย่างนี้ไม่ได้เป็นลูกจ้างก็ต้องมีนายจ้างไม่ใช่ว่าอยู่กันแบบเสรีอย่างนี้นายจ้างอยู่ไหนก็ไม่ทราบนะครับหรือถ้าเกิดคุณจะมาทำอาชีพอะไรต่างๆมันก็ไม่ได้มันแย่งอาชีพคนไทยอีกจะมีอาชีพที่สงวนไว้สำหรับคนไทยพูดง่ายๆนะครับว่าคุณต้องมีสังกัดคุณต้องอยู่ที่ บ้านหรือก็คือคุณต้องอยู่ตรงที่ทำงานของนายจ้างนะครับว่าตรงเนี้ย ที่ทำงานคือที่ไหนอะไรอย่างไรมาอยู่กันอิสระอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถูกแล้วต้องมีนายจ้างแล้วก็เมื่อสมมติว่าคุณแจ้ง สมมติว่ามีตม.มาตรวจนะครับแจ้งว่าเอ้ยคนนี้เป็นนายจ้างโทรไปเช็คก็ต้องได้แต่มันก็จะมีกลุ่มคนไทยบางคนแหละที่ประมาณว่าเหมือนรับจ้างตรงนี้ครับเหมือนเป็นนอมินีว่าผมเป็นว่าตัวเองเป็นนายจ้างนะโทรไปก็บอกว่าเป็นนายจ้างทั้งที่จริงๆไม่นะครับอยู่กันอิสระแล้วก็รับงานเลยคือการที่เกิดเรื่องราวความวุ่นวายอย่างนี้เนี่ยก็มีฝั่งไทยด้วยที่รู้เห็นเป็นใจทำให้กัมพูชาอยู่กันง่ายอย่างนี้เลยเราก็ต้องกวดขันเพราะว่าเขามาสร้างความวุ่นวายจริงทางฝั่งคนไทยเนี่ยก็หวาดผวานะครับไม่อยากจะยุ่งแล้วก็ พอมีเรื่องอะไรเนี่ยก็เป็นคนไทยนี่แหละครับที่รับเคราะห์แล้วก็เดือดร้อนกันไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับขอบคุณครับ